สวัสดีค่ะ พวกเรามาทำโครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชน หนู ดิฉันสัจภาหงทองค่ะ
ผมนายสกลถนอมลาภครับ
วันนี้พวกเรามาทำจิตอาสาพัฒนาชุมชนภายใต้ชื่อโครงการว่าสะอาดทั่ววัดสะดวกทุกห้องน้ำณวัดพระธาตุหนองบัว เชิญรับชมได้เลยค่ะ
กิจกรรมที่ 1 กวาดลานวัด นี่คือลานวัดก่อนที่พวกเราจะทำความสะอาดนะคะ ใบไม้เยอะมากเลยค่ะ พวกเราแบ่งกันเป็นโซนๆ เพื่อจะให้ทำความสะอาดได้เร็วขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกเพื่อนกันนะคะความสะอาดรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีค่ะ มีความสุขมากๆค่ะ เพราะว่าได้ทำบุญค่ะ
กันครับ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
เหนื่อยครับ ร้อน
สวัสดีค่ะแม่หนูขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ว่าเลยคะ อ่า
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่พวกหนูมาทำความสะอาดที่วัด
ได้ค่ะ รู้สึกประทับใจค่ะ ที่เด็กรุ่นใหม่รู้จักมาทำบุญค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไปกันต่อ หลังจากที่พวกเรากวาดลานวัดเสร็จแล้ว เราก็เดินไปห้องน้ำเพื่อที่จะไปทำความสะอาดค่ะ กิจกรรมที่ 2 ล้างห้องน้ำ ห้องน้ำที่พวกเราทำความสะอาด เป็นห้องน้ำที่ชำรุดในบางห้องค่ะ เริ่มทำความสะอาดกันเลย นี่คือห้องน้ำก่อนทำความสะอาด ห้องน้ำหลังทำความสะอาด กิจกรรมที่ 3 ติดสติกเกอร์คำเตือน ในกิจกรรมนี้พวกเรามุ่งเน้นให้ทุกคนที่ใช้ห้องน้ำปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกันค่ะ และเพื่อไม่ให้ห้องน้ำเกิดความชำรุดจากน้ำมือของผู้ใช้ และสุดท้ายนี้ กลุ่มของพวกเราขอขอบคุณทางวัดพระธาตุหนองบัว ที่อนุญาตให้พวกเราเข้าไปทำโครงการจิตอาสาอีกครั้งค่ะ